Godzilla, hear the thunder roar. Destroyer, darkness at the core. Batra's wings ignite the storm. Space Godzilla with burning eyes. Crystals rise, the heavens bleed.
สำหรับเกม Roblox Map Jurassic Blockly ในวันนี้ ก็ได้มาถึงแล้วนะครับ วันที่ผมจะพาทุกคนมาเล่นกับเจ้า Indominus Rex Skin Scarlet นะครับ ตัวนี้มาในสีที่สีแดงเข้ม เป็นสีที่บ่งบอกว่าจะเก่งแค่ไหนครับ และนี่คือหน้าตาที่บอกได้เลยว่าโคตรโหด เท่แบบไม่มีใครกล้าเข้าใกล้แน่นอนบอกเลย แต่จะได้ตัวนี้มามันก็ไม่ง่ายนะครับ ต้องผ่านเงื่อนไขสุดโหด โดยมีการที่ต้อง kill โดยการใช้ T-Rex ฆ่าผู้เล่นได้ เจ็ดสิบห้า kill ใช้ Carnotaurus ฆ่าอีก ยี่สิบ kill Velociraptor ต้องจัดไป ห้า kill Therizinosaurus ต้องฆ่าไป ยี่สิบห้า kill และสุดท้าย Giganotosaurus ต้องล้มผู้เล่นให้ได้ ห้าสิบ kill ครับ จากนั้นแล้วก็อย่าลืมซื้อ Indominus ตัวหลักนะครับ ราคาแรงๆที่ สามหมื่นห้าพัน Dino Coin และจากนั้นต้องมีเงิน สองร้อยห้าสิบ Dino Coin เพื่อปลดล็อกแค่นี้ก็เรียบร้อยครับ ว่าแล้วก็ไม่พูดเยอะเดี๋ยวเราจะมารีวิวทำความรู้จักแล้วก็รีวิวท่าทางของมันกันนะครับ การเดินนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดินค่อนข้างไว การวิ่ง แต่ตัวนี้ stamina ค่อนข้างเยอะนะครับ ตัวนี้ยี่สิบห้า stamina นี่เป็นท่าวิ่งของเจ้า Indominus Rex นะครับ skin นี้ ทุก skin เลยครับจะวิ่งอย่างนี้ ต่อไปมาดูพลังโจมตีแล้วก็เสียงร้องกันนะครับ กดโจมตีที่หนึ่งเป็นการตบ โจมตีที่สองเป็นการงัดขึ้นแล้วก็งัดลงนะครับ โจมตีที่สามเป็นการตะปบชนนะครับ ซึ่ง damage นี้ก็เหมือนโดน nerf ลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปจะมาดูไปที่เสียงคำรามนะครับ เสียงคำรามก็จะมีสี่เสียงนะครับ ตัวนี้จะไม่เหมือนกับตัวอื่นนะครับ เสียงคำรามที่หนึ่งเสียงเหมือนในหนังเลย คำที่สองโจมตีที่สามโจมตีที่สี่อ่า ก็จะเป็นการส่งสัญญาณเรียกนะครับ ส่งสัญญาณใส่ไหนนะครับ เออ เพิ่งสังเกตตัวนี้ก็มีรอยแผลที่หน้าฝั่งนี้นะครับ เห็นไหมเอ่ย ตรงนี้ครับ สำหรับวันนี้ก็จะไปสุ่มเซิร์ฟเวอร์เล่นกับเพื่อนแล้ว ไปเจอกันในเกมครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็ได้สุ่มเซิร์ฟเวอร์มาเล่นกับเพื่อนในเซิร์ฟรวมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กำลังหาเหยื่ออยู่นะครับ ตรงนี้มีแองคิโลสองตัว indominus หนึ่งตัว เอาใครดี เออ อ้าว ได้แองคิโลเหรอ มาเลย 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 แองคิโลเหรอ นี่ไง เปิด ulti สวนมาเลย โดนดิ โดนดิ ตรงนี้ก็ตบไปไง ตบไปไงตรงนี้โจมตีไงจังหวะนี้ครับ หลบไง เล่นข้างไง แล้วกูโจมตีรัวๆไง กูพุ่งสวนไง แล้วก็โจมตีเลือดแดงก่ำไง ตบ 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 ตบไง มาสิ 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 อีกนิดเดียว มาสิ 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 ไอ้เทอรี่อ่ะนะเว้ย โอ้ย โดนสาด เทอรี่ เทอรี่ เทอรี่ซ้ายค่ะ เทอรี่มาเอ้ย เออ สวยเพื่อน โธ่เอ้ย มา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  เฮ้ยไปไหนไอคิโล ต้องเปลี่ยนเรื่อยๆ ดูมันเลย จริงมันก็ไม่ถูกหรอกมันก็แค่แบบแบบนี้ของคนที่มันไปเรื่อยเรื่อย อ๋อเพื่อคนนั้น Roblox ลงไปลงไป ไปไกล เออ ชนะเว้ย กระโดดมาจากไหนกระโดด หนีก่อน เย้ยไม่ โอ้เชี่ยกิก้ามาเกิดอะไรแถวนี้ เล่นเลย ไม่รอช้า ยัดอะไรยัดหน้าเลยตบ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  ชัด เวียงไปเวียงไป ตบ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  เออเฮ้ยโดน คือมึงจะโยนเขาลงหน้าผาใช่ปะ ไม่น่าจะเหมาะ หนีหนีหนี ข้าม จัดเลยมานี่ดิ หนีไปไหนจ้าชิก้า หนีไปไหนหนีไปไหน ตาย ตาย อืม มาดิชิก้า เอ๊ะ ติ ติใส่เลยแป๊บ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  ทำไมกูไม่ได้ตังค์วะ อ๋อยังไม่ตายนี่หว่า เอ้าไม่ได้ตังค์อ่ะเกมบั๊กเหรอ เอ้าทำไมยังไม่ได้ตังค์วะ ได้แต่เลือดเพิ่มไม่ได้ตังค์เลย โอ้ เชียส เออ indominus สีขาว เล่นเลยไง indominus เหมือนกันไม่สวยไงกูเล่นเลย ไปไหนจ๊ะกูให้ไปเว้ยนี่ดิ อืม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  อืม ตายหาแน่แน่ อืม ตื่นมาตื่นมา มาสู้กันก่อน มาสู้กันก่อน ตีไรตีไร ตีไรตีไรเลย นี่ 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 มึง เชี่ยมานี่ดิ ไปไหน ไปไหนโว้ตาย เออลงมาได้ล่างแล้ว เอ้ยบอสตายแล้วนี่หว่าลงไม่ได้ เพื่อนกูจะไม่กล้าลงมาหรอตายหาไป อืมอืม เออเออคนคน คน คน นั่นเอ้าคน ใครวะเนี่ย อ๋อเพื่อนคนนี้หว่า โห ใครวะตายมันดิ เอ้ยมีคนมีคนเปล่าพวก เอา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  เอาเอา ตายแน่ตายแน่ อ้าว ไปเอาสไปโนรีเบิร์ดแทนนะ อ่า นี่สิ โอ้ไปไง ดึงเซิร์ฟ ตอนนี้ก็ได้มีการเกิดการ swinging จิงเกอร์เบลขึ้นมานะครับคือเราได้มาลุมฆ่า ไปโนรีเบิร์ด ตัวตัวศัตรูตัวฉกาจของพวกเราเลยแต่อีกีก้ามาไหนเนี่ยเฮ้ย กีก้ามาจากไหนวะเนี่ย เฮ้ หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนอ้าวอ้าวเบอร์เบอร์ฟาดอยู่ เอามาเลยดิเราเราไม่น่าไหวว่ะ ลายเซเบอร์ โอ้ มองไม่เห็น เออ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 ดูรถเหรอ อะไร ดูรถเหรอตัว เฮ้ยตัวสีดำอะไรเนี่ย เอาแล้วตอนนี้เราก็มาเกิดและเกิดใกล้ด้วยสิ โอ้ใกล้ก็บ้าแล้วโคตรไกล โอเคมาถึงแล้วเว้ย กว่าจะถึง เอาไงซ้ายขวา โดนประกบข้างสองทางเอาใครดีสไปโนมันเล่นข้างแน่ๆเพราะฉะนั้น อินโดแม่งเลย นี่ไงก็เอากูเอามึงไงกูเอามึงไงกูเอามึงไง กูเอามึงไง เออเอาว่ะ เออหลบได้ไงหลบได้ไง ไงแล้วเราก็โดนลุมไง แต่ไม่เป็นไรครับ จะดู ดูเอาแล้วกันว่าตายแล้ว โอ้ยเชี่ยตายห่า เฮ้ยเน็ตเฮ้ย เอออะไรมาเกิดตรงไหนวะเนี่ย อ๋อในน้ำป่าโกงกลาง นี่คือสิ่งที่เราไม่สามารถเห็นในหนังได้นอกจากในช่องผมนะครับ Indominus Rex อยู่ในเกาะแซงฮิลเบิร์น โอ้ บิน กูเจอกิก้าโจ๊กเกอร์ตอนนี้ แล้วเหมือนมันกำลังตรงมาทางนี้ด้วย อ่า ไม่ตรงมา แล้วเหมือนมันกำลังจะไปลุมเจ้าคาโน่อยู่ไง เปิดไง อยากไปลุมคนอื่นเขา มานี่ ติดเลย เอ้ย เอ้ย ลาย เอ้ย โอ้ ล่วงลงไปในหลุม แล้วซวยแล้วไง มันไม่ลงมาด้วยไง โอ้ ผู้เล่นเกมจัดเลย ลงมาดิ เอาไงวะเนี่ย เอาไงดีวะ รีแม่งเลย เดี๋ยวกูรีขึ้นไป คิดว่าอยู่ข้างบนแล้วจะรอดหรอ เดี๋ยว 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 อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวมึงโดน เดี๋ยวมึงโดน โอ้ แล้วเกิดอย่างไกลเลย เอ้า หายไปไหนแล้ววะ โอ้โหโห ลูกกันลุมกินพืชกันอยู่เลย มาสิ บอกให้ สองหนึ่งอะเบสิก บอกเลย แต่สามหนึ่งสี่หนึ่งก็เกิน เกินไป เกินไป ห้าหนึ่งอย่างนี้ โอ้ย มา โอ้ยอันตีโอ้โหปิว มาสิ มาสิตัวทีเล็กมาสิ มาสิมาสิมาสิ ตายตาย ตาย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 มึงตายมึงตาย เชื่อเอ้ยตีไม่โดน เอ้ยลูกหลอก เอ้ยกูจะตายไม่ได้แล้วเว้ย ตียัดมากเลยเออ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  เชี่ยเออแตก เฮ้ยเกมเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย ทำไมกูเดินขาไม่ขยับเกมปิงแล้วเนี่ย โอ้ยในหลุมไม่เชี่ย โอ้โหกูสู้ใครได้มั่งวะเนี่ย เอาเนี่ยวะโดดักกัดโดดักชิคอซิล่า โดดักโดดัก เฮ้ยตัวเล็กแทะขาอะไรแทะขาอะไรอะไรอะไรสกอร์สกอร์หมาป่าเหรอฮะ มึงโดน อืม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 คมฟาดพื้นโอ้ยแต่นี่ก็เยอะไปโอ้โหบูทาดอนอีก อะไรเอาแข้งขาอะไรแข้งขาอะไร แข้งขาอะไรขาอะไร ไอ้ดีเล็กไอ้ดีเล็กเว้ยเลยไอ้อินโดด้วยออกไป โอ้โหโอ้โดนลุมกระทืบโอ้ เอาเอา โอ้โอ้โอ้โดนกระทืบโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้จะได้จะทับ ลองสิเอ้ายืนนิ่ง ยืนนิ่งยืนนิ่งงั้นขอ ไป มาเสร็จ มาโอ้ยใครจะเล่นเป็น มา เยี่ยมมาก มา โอ้ ไม่โดนโอ้ย เออ เออ เออเออโอ้ เต็มตีน ไอ้ไทยสทับเล่นเล่นเป็นเว้ยเล่นข้างด้วย แต่กูไม่ยอมไง กูไม่ยอมไงกูก็เล่นเป็นไง กูกูเล่นเป็นไง แม้กูจะเล่นเล่นครั้งแรกก็เถอะ แต่ก็ประสบการณ์ไง ก็มันเล่นหลังไม่มาแล้ว มาสิตายฮา ไงเรียบร้อย ตอนนี้อินโดเรามีคิวอยู่สี่สิบเก้าคิวงั้น สำหรับวันนี้เราจะเอาคิวที่ห้าสิบห้าก่อนนะครับ เจอทีเล็กรีเบิร์ดด้านหน้า เอาเลยไหม คำรามอะไรล่ะคำรามอะไรล่ะคำรามอะไรล่ะ เปิดเซนเตียมาดิ คำรามอะไร อะไรตัวเล็กมาแทะขาอะไร แทะขาอะไรแทะขา เออ มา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  เออเชี่ย โอ้ ติดต้นโอ้โห โอ้โห โดนลุมเว้ยตัวเล็กก็ เสริมอีก โอ้ โห เอา เออ ร้อยไหนตัวเล็กฮะ ลุมเหรอฮะเออหนีหนี โธ่ จะไปโดนเรือมันก็กลัวถอยใหญ่ เดี๋ยวลองแกล้ง แล้วกูเอามึงไง เลย โอ้เชี่ยด้านหน้า โอ้ทีมสามดีเล็กหนึ่ง มีไทรเซราท็อปหนึ่ง แล้วก็ไอ้ ทีเล็กกับสไปโนรีเบิร์ดแล้วกูเปิดเลยไง อะไรอ่ะทำไม จะมึงคิดว่ามึงจะลุมกูได้เหรอ มึงคิดว่ามึงจะลุมกูได้เหรอมึงกูตบเรียงตัวเลย อะไรมึงจะกระทืบอะไรกระทืบเออกระทืบโดนเพื่อนไป โง่ กระทืบโดนเพื่อนเออมาสิมาสิมาสิดีเล็กอย่าละเว้ยดีเล็ก มาดิ มาดิเบิร์ดมาดิมาดิมาดิ หนีมาไอ้ทีเล็กทีเล็กมาทีเล็กมาทีเล็กมาไอ้เชี่ยกูโดนลุมเออลงมาแล้วไม่กล้าลงมาเด้ ก็เฮียแล้วไม่กล้าลงมามาแล้วมันลงมามันก็โดนไงมันลงมามันก็โดนไง มึงก็ลงมามันก็โดนไงอืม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  เออลงมาก็โดนไงโดนขย่ำไงโดนเล่นไง ลงมาดิลงมาดิตายฮะไอ้สไปโนดีเบิร์ดก็โดนละ โดนแบคคิโอกระทืบอยู่นั่นไง นั่นไง นั่นไง นั่นไงวิ่งหนีเลย มากูรีตัวมาเกิดใหม่มา เจอทีแรกส้มตัวหนึ่งว่ะด้านหน้า โอ้แม่งอยู่นู่นเลยว่ะ เฮ้ยไฟโนรีเบิร์ดมา โอ้แม่งสับขาหลอกด้วยเอ้าโอ้เล่นเป็นวะเนี่ยไอ้เล่นโคตรเก่งแต่ก็กูบวกบวกอ้าเรียบร้อยโดนเพื่อนมันแทงมันจะมาลุมพอดีเลย ไฟโนมันจะเข้าหลังกู ไฟโนจะเข้าหลังกูกูเล่นในนี้โคตรเก่งกูว่ามา มา เออช่วยกัน เออ เออเออ เออ ดูดูมันเล่นดูมันเล่น เล่นเก่ง เอ้ยคาโน่คาโน่อย่านะเว้ยทำไมต้องมาอย่างเงี้ยเอ้ย เอ้ยคาโน่เว้ย ตัวลมจะประกบสองทางเลยซ้ายขวาจะบ้า โอ้ บ้าด้วยโดนประกบซ้ายขวา โอ้โอ้โดนล้อมโอ้โอ้เหี้ยตายเถอะตายเถอะยอมยอมยอมตายเถอะ เออ เออ โอเคครับก็สำหรับช่วงนี้ก็คงต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เอาไว้เราจะมาเล่นกันต่อใน อี พี หน้านะครับ ยังมีอีกหลายตัวที่น่าสนใจให้ลองกันเดี๋ยวผมต้องไปเตรียมแรงไว้เตรียมอัดสำหรับ คลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณ ทุกคนที่เข้ามาดูจนจบครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย